สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Dead by Daylight กันนะครับผม ที่ผมมาเล่นเกมนี้เนี่ยก็เพราะว่าเพื่อนๆชวนชวนผมมาเล่นด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันมีการอัปเดต Resident Evil เข้ามา collab กับ Dead by Daylight นะฮะเพื่อนผมเลยชวนผมมาเล่นด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเพื่อนท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นการฝีมือเล่นสุดแข็งแกร่งของผมนะครับ ผมบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยผม show off เยอะมากๆ ผมบอกเลยผมโคตรจะเก่ง งั้นขอให้ท่านผู้ชมเชิญรับชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับ งั้นผมไปละ
เออ
แป๊บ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 นะ ขอใหม่ดิเมื่อกี้คืออะไร
แทงหลังไง
แทงหลังจะใช้ไม่ได้ถ้าแตะตัวเพื่อน
แทงหลังมันทำ
แทงหลังไม่ไม่ใช่แค่แตะตัวเพื่อนแค่กูบอกว่าแค่แตะแตะมึงแตะเหี้ยอะไรก็ใช้ไม่ได้แล้ว
ใช้ แตะเครื่องแตะเพื่อน
เอาแต่ generator ก็ใช้ไม่ได้เหรอ
แตะไม่ได้เออแตะ
แตะห้ามแตะอะไรอ่ะ
ทางที่มึงแตะเออห้ามแตะอะไรเลยเว้ย
เข้า
คือมึงจะ
ทำได้แค่
ตู้เข้า
ทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลยนะ
พับไม้
เข้าตู้ได้ไหม
เข้าตู้ได้เข้าตู้ได้เข้าตู้กับ
แล้ววางไม้อะวางไม้
เข้าตู้บังคับใช้
พับไม้พับไม้ได้โดดได้
แค่อย่าไปแตะเพื่อนอย่าไปคุยกับเพื่อน
อ๋อคือตอนที่มึงโดนแบบตอนที่มึงโดน killer ไล่ก็คือแบบห้ามไปอยู่กับเพื่อน
ไม่ใช่ห้ามอยู่กับเพื่อนกูบอกว่าห้ามแตะ
ไม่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 ห้ามไปฮิวเพื่อน
ห้ามแตะอะไรก็ได้ที่แม่ง
ห้ามไปฮิวเพื่อนห้ามให้เพื่อนฮิว
ห้ามแตะโอเค
อ่ะกูอธิบายให้ง่ายๆเลยนะ
ห้ามอยู่เพื่อนห้ามห้ามปั่นเครื่อง
วิ่งสมมติมึงวิ่งผ่านเสาแบบวิ่งชนเสาอะเออแค่นั้นมึงก็หายแล้วแทงหลังหายแล้วเพื่อแบบวิ่งชนเสาไม่ได้ตั้งใจแทงหลังหายเลยเว้ย
เออ ห้ามชนอะไรเลยเหรอเดี๋ยวก่อนโกงเกินอย่างนั้นอ่ะ
เออวิ่ง วิ่งวิ่งชนเพื่อนที่โดนแขวนอยู่อะเออวิ่งชนแล้วปุ๊บหายเลยเว้ยแทงหลัง
ไอ้เหี้ยแทงหัง
มันมันไม่โกงหรอก ถ้ามึงถ้าถ้ามึงได้เห็นแทงหลังตอนที่มันยังไม่โดนปรับอ่ะ มึงจะไม่บอกเลยว่าโกง
เออ อืมตอนแรกคือ
เพราะทุกคนแม่งใช้กันหมดทุกคน
แพทแพทแรกคือแทงหลังได้ตลอดแพทสองคือแทงหลังมีระยะเวลานาน
อ่าฮะ
มาก แล้วก็แทงหลังแพทสามก็คือนานเหมือนกันนานลดลดลงมา
มันโดน buff มาตลอดอะแทงหลังอะ
แทงหลังโดนบัฟแล้วก็โดน
จน
nerf ได้เวลาเดียวกัน
จน nerf nerf มายาวๆเลยเว้ย
จน จนคนที่เล่น killer ต้องแบบตีล้มแล้วก็ไม่ต้องอุ้มอะปล่อยไว้
เนิบ เนิบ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 
อ่า
งั้นอะ
ใช่แต่แพทนี้แม่ง
เฮ้ยไม่มีโมลีโอเค
แต่แพทนี้นี่แล้วแพทนี้มันไอ้เหี้ยตีแล้วตีล้มก็ปล่อยแม่งไปแล้วเอ้ย
ดีแล้ว ดีแล้ว
แทงหลัง
จากใจคนเล่น killer มาก่อนดีแล้ว
เออ
แทงหลังวิน
<laughs>
win rate ของแทงหลังมันไม่ได้ไม่ได้ลดลงนะแต่จำนวนการใช้งานมันลดลง
อ่าฮะ
แต่กูก็ใช้อยู่นะเพราะว่า
เพราะว่าถ้าถ้าเทียบ
หกสิบ cooldown แปดสิบวิตอนนั้นเนี่ยแม่งยังดีอยู่
ไอ้แล้วไอ้สมัยก่อนอะยิ่งทุเรศไอ้เหี้ย
เออสมัยกูโดนเลย
แค่อุ้มขึ้นมาเดินเลยแค่อุ้มขึ้นมาก็โดนแล้ว
ใช่แพทนี้ยังมีโอกาสให้ปล่อยอยู่เอ้ยแพทนี้ก็โดนเหมือนกันแล้วมั้งแพทนี้ก็น่าเหมือนเดิมเหมือนไอ้นั่นแล้วมั้งพอแพทนี้แพทนี้อุ้มปุ๊บไอ้นี่เลยขึ้นแทงเลย
อ๋อ
แต่ว่าไม่แต่ว่าก็แลกมากับมีระยะเวลาหกสิบวิแล้วก็ห้ามแตะอะไรเลย
อ่าฮะ
ช่วยเพื่อน
เออกลางกลาง
ถอนฮุกก็ไม่ได้ช่วยเพื่อนไม่ได้
ไม่ไม่กูตอนนี้ไม่เสียงเบาใช่ไหม
ดังอยู่ ดังอยู่
ดังอยู่
เพราะว่าเพราะว่า
เสียงเหมือนเจมส์
เออ <laughs> ถ้าเสียงถ้าเสียงไม่เหมือนเจนเสียงจะเหมือนใครอะ
fuck
จำวีสองเหรอ
<laughs> เสียงเหมือนเฮ้ยโอ้โหพ่อมึงแต่
แมปเดิมสองรอบครับผม
ไอ้เหี้ยกูว่าแบบนี้แม่งน่ากลัวกว่าผีอีกว่าไอ้สัส
แปลกๆแล้วนะ
ไปเจอ ไปเจอโซน
เอ้ยไม่ใช่แบบเดิมไม่ใช่แบบเดิมชื่อเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนไม่ใช่แบบ
ว่า
เออว่ะชื่อเปลี่ยนแมปใหม่เหรอ
ตาดำยังไม่เห็นนะ ตาดำยังไม่เห็น
เข้าบ้าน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 
โหเฮ้ยสี่คนว่ะ
เฮ้ยแบบโอ๊ต
มึงมึงรู้ไหมเนี่ยว่าการที่มึงวิ่งเข้าบ้านใหญ่เนี่ยอีกามันร้องแล้วฆาตกรรู้นะ
ไม่เป็นไรพวกกูมีตาเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วฮันเตอร์ฮันเตอร์ฮันเทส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 
ตัวอะไร ไอตัวปืนปะ
ฮันเทส
ไม่ไม่
ปืน
ไอ้สัตว์
อ๋อฮันเทส
เลยละฮันเทรด
เพศเป็นปืนอย่างนั้นเลย
กระต่ายกระต่าย
ว้าว
กูจำชื่อ killer ไม่ได้ว่ามันทำเหี้ยอะไรได้กูจำไม่ได้เลย
มันอยู่ตรงนั่นอ่ะกูมองมันไปแล้วแต่มันไม่มองหน้ากูอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
เอ้ยตาดำเอ้ยตาดำ
โอ้โห
มาแล้ว
แม่ง
กระต่ายนี่เอง
มาแล้ว
ตาดำแม่งดีว่ะ
มาแล้วมันฮือฮือมาแล้ว
ชอบ
มันคือมันจะเอาใครเดี๋ยวก่อน
ชอบตาดำแผ่นนี้ว่ะ
มันมันดีด้วยนะเว้ยต้นเวลาถ้ามึงจู
อาทิตย์
โอ้
ใกล้ๆอ่ะมัน
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
รู้ยังว่ามันอะไรรู้ยัง
อ่าอ่า
แล้วแล้วมันไม่เห็นเราด้วยใช่ปะไอ้ตาดำมันไม่เห็นเราด้วยใช่ปะ
ไม่เห็นไม่เห็นเห็นเห็นถ้าเรา
เห็นดิ
เออไป
เห็นดิ
มองมันอะ
ไหมไปไหม
อ๋อ
ยังไงต่อเฮ้ย
เชี่ยพูดดีเลยว่ะสาย
โอ้โห อ่า
เอาอาทิตย์
วะ
ไอ้เหี้ยโดนหลอกมาอีก
ซื้ออะไรนะ
เอาล้มเร็วจังอ่ะ
อ๋อ
ที่แล้วก็เป็น
ห้องวีป่ะเนี่ยบ้านใหญ่เนี่ย
คือกูไม่รู้ไงว่ามันมาทางไหนแล้วอยู่ดีๆกูวิ่งไปเจอมันเฉยเลยอ่ะ เผชิญหน้า
ดูให้มันทั่วๆดิว่า
ก็กูดูทั่วแล้วกูแบบนี่ทางหนีของกูเว้ยทางหนีของกูแบบชัดเจนมากแล้วกูเดินเข้าไปเว้ยเจอเซอร์ไพรส์ motherfucker
ทำไมมันแล้วทำไมมันมองกูอ่ะ
ดูทั่วแล้วมันจะล้มได้ยังไงกัน
แล้วทำไมมันมันมันมองกูอ่ะเฮ้ยกูมีตาดำแล้วมองกูหน้ากูทำไม
แล้วทำไมแจมยืนนิ่งอ่ะ
เอา ไอ้แจมให้โดนไล่ให้ไปแล้ว
แต่ละคนแม่งแยกย้ายกันไปคนละที่คนละทางเลย
เฮ้ยมันขี้โกงอ่ะมันมันมีกูมีตาดำแต่มันมองหน้ากูอ่ะเลยขี้โกง
เฮ้ยงั้นก็งั้นก็ปล่อยอาทิตย์เฟสสองละกัน
มันเฝ้ากูอ่ะมันเฝ้าอ่ะคือมันเฝ้า
เฮ้ยใครปั่นอยู่ข้างบนวะ
เฝ้าอ่ะอยู่มันอยู่มันอยู่มันอยู่ชั้นใต้ดิน
มันโดนหน้าต่างอยู่
อ่ะมันออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วมาแล้ว
เฝ้ากับโซนไม่เหมือนกันนะเว้ย
แจมแจมกูมีตาดำ
มันไปเครื่องข้างหน้ากูไปเครื่องหน้า
มึงแยกเป็นใช่ไหมระหว่างเฝ้ากับโซนอ่ะ
ไปไปบ้านเล็ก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 
เฝ้าหรือโซน
โดน
โอเคงั้นก็โซน
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
กูกูกูฉีกแล้วไอ้สัตว์กูวิ่งฉีกแล้ว
อันนี้ตาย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 
กูวิ่งฉีกแล้ว
โอเคเดี๋ยวจุกให้
เหยับเหยับเหยับ
บอกเลยนะถ้าถ้ามึงเล่นกับกระต่ายแล้วมึงไม่มองหลังนะสัตว์
อุ้ย
ร้อยทั้งร้อยไม่รอดหรอก
กูจำได้ว่ากูเห็นคนอยู่แถวๆนี้สักคนหนึ่ง
เดี๋ยวจุกให้
เฮ้ย
โอ้โอ้จุกอยู่บ้านใหญ่โอ้โอ้จุกอยู่บ้านใหญ่โอ้โอเค
อันนั้นตัว
อืมอืม
เออเนี่ยเครื่องเครื่องได้ยินเสียงเครื่องเอาอยู่บนเรือ
เออ ตาดำมันดีอย่างนี้นี่เองโอเค
เฮ้ยใครอยู่ข้างบนใคร
โอ๊ตบ้านใหญ่
ใส่ทุกแผ่นเลยแล้ว
อยู่ข้างบนมาปั่นให้เสร็จเลย
ห้องวีนะ
ได้
นี้
โอ๊ตบ้านใหญ่ห้องวี
เอ้ยกูอยู่ข้างบนนะกูปั่นให้เสร็จเลยนะ
เออปั่นให้เสร็จเลย
เกือบไป
นะ
ความ
Everybody
อุ้ยอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ
ทำไมเขาไม่ทำแอน
ขอดูตาดำหน่อยเอ้ย
หลอกไม่ทันว่ะ หลอกไม่สำเร็จ
โอ้มันกำลังฆ่าไอโอ๊ตว้าว ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกูมีตาดำไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ข้างบนเสร็จยังข้างบนเสร็จยังเสร็จแล้วใช่ไหมโอเคจำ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 
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไม่ไม่ไม่
ทำด้านเล็กอยู่
ก็อาทิตย์ช่วยกลับมาปั่นเครื่องเดิมเหรอ
ตอนไหน
ฟังโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะให้กูกลับไปทำไม
โอ๊ตโอ้อยู่ใกล้เลยเดี๋ยว เดี๋ยวหาจังหวะไปให้ครับเอ้ยมันไปข้างหลังแล้วเดี๋ยวกูเอาตาดำไปล่อไกลๆให้แล้วกัน
เดี๋ยวกูปั่นอีกเครื่องนึงแล้วกันหาเครื่องปั่นก่อน
โอ๊ตละกันช่วยโอ๊ตละกันนะสักคนหนึ่งกูเอาตาดำล่อ
เครื่องเดิมมันเปอร์เซ็นต์ลดเรื่อยๆนะอาทิตย์
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วบ้านเล็กไม่มีเหรอ
เอ้ยเอ้ย
แล้วทำไมไม่ไปผ่าน
ไม่มี รู้แล้ว
เอ้ยเอ้ยมันเห็นกูแล้วมั้งมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วเร็วเร็ว
เอาช่วยโอ๊ตใช่ไหม
โอ้โห มึงไปหาโอ๊ตเลยไปไอ้เหี้ยมึงเดินไปเดินมาเหมือน
โอเค
เร็วเร็ว
มีใครล่อมันอยู่ยังหรือยังไม่มี
เอ้ยมันอยู่บ้านใหญ่อะแต่มันมัน
กูนั่งฟังแล้วมันแปลกๆว่ะ
มันอยู่บ้านใหญ่อะ มันอยู่บ้านใหญ่มันเห็นกูแล้วเนี่ยไปเอาเอาแต่มันไม่เอากูเอามันเอากูแล้วโอเคไปไปไปเพื่อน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 ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเค เข้าพุ่มไม้อยู่เข้าพุ่มไม้อยู่
โอ้ย
ดูแต่ละคนไม่อยู่อย่างไกลเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยเร็ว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 
กูว่าสภาพเดิมแล้วโอ๊ตชัวร์ๆเลยเนี่ยสภาพ
เร็วเร็วเร็ว
โอ๊ตอย่าเพิ่ง phase สองนะโอ๊ตอย่า
เดิมเลย
นี่ไงมีไออาทิตย์มาละ
เพิ่ง phase สอง อย่าเพิ่ง phase สองอย่ามันไล่ใครอยู่อยู่หรือเปล่า
ไล่กูอยู่ไล่กูอยู่
โอ๊ต
หิวเลยหิวเลย
เออ
เหมือนตาดำบั๊กเลยว่ะแม่งมองไม่เห็นเลย
มันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
ตาดำบั๊กหรือว่ามึงไม่ได้ขาแมงมุมเลยมองไม่เห็น
เออมันต้องมีขายมุมเท่านั้นตาดำมัน
หรือว่าตามมึงบอดวะ
เอ้า
โดน nerf แล้วเหรอ
โอเค
ไม่รู้อ่ะน่าจะใช่
เมื่อตาเมื่อกี้มีขายมุมก็มองเห็นตานี้ไม่มีขายมุมมองไม่เห็น
ตอนนี้กูมีข่าวแมงมุม
อืมน่าจะโดน nerf แล้วตาตาดำอ่ะ
อืม
เรียบร้อย
อ่าถ้า
เอา
ถ้างั้นก็เท่ากับว่าต้องใส่มาคนเดียว
โอ้โหโอเคกูรู้ละ
โอ้โหล้มตรงหน้ากูเลย
อืมต้องต้องใส่คนเดียว
ดูซิมันแขวนตรงไหนอย่ากูแบบแบบสปายแมนกูจะแบบแทรกซึมเข้าไป
ถ้าเออถ้าตาดำต้องใส่คนเดียวงั้นเดี๋ยวกูตาหน้าเดี๋ยวกูถอดให้
โอเคตรงนู้น
ยังบอกว่าตาดำดีอยู่เลย
ก็ดีเอ้ยก็มันดีนะเว้ยแต่ว่ามันใส่คนเดียวอ่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวถอดให้ก็ได้
ต้นบอกตำแหน่ง killer ไหนครับผม
killer อยู่กับกูอยู่บ้านใหญ่ครับ
จุกอยู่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 
เดี๋ยว
เอ
โอเค
กูกูช่วยเพื่อนอยู่ใกล้
อยู่บ้านใหญ่เลยจุกอยู่
ใครใครใครช่วยใครช่วย
กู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 
โอเค งั้นกูปั่นต่อ มันอยู่มันอยู่มันอยู่ข้างล่างอยู่ไล่กับโอ๊ตอยู่
อยู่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  ไปไป ไปเลยก็ได้แจม กูฮิวตัวเองแจมกูฮิวตัวเองไปเลยก็ได้ไปเลย
อุ๊ย
เอ้ยเดี๋ยวมึงอยากได้แต้มอ่ะ
ไม่เป็นไรมึงฮิวเลย กูแค่อยากรู้ว่าโทเทมอยู่ไหนกูจะได้เคลียร์ไอ้สิบสี่ทับสิบห้านี่ที
ไล่กูแล้ว
ไปไปกระทืบเครื่องไปกระทืบเครื่อง
มันกูปั่นอยู่เมื่อกี้ไอเวน
จุกอยู่ น่าต้องเฟรมไหนวะเฟรมไหนก่อนแล้วกัน
save เลย
อุ้ยโดนเฉย
โอ้โหเต็มเต็มขวานเหรอขวานใช่ไหม
มีมีมีไม้
เออแต่มันโดนได้ไงวะ
มีไม้ที่
ไม่ควรโดนนะจริงๆ ปล่อยเลยอ่าฮะ
มุมเดียวกับกูเลยโอ๊ตตรงนั้นอะมุมเดียวกับกูเลย
ไม่ควรโดนเลยเว้ยคือถังแม่งยังใหญ่อะแต่โดน
มุมเดียวกับกูเลยตรงนั้นอะเออ
ตรงนั้นไม้โดน
เฮ้ย killer killer เบายาก
เหยียบ
มึงย่อป่ะมึงได้ย่อป่ะ
เปล่า killer เบายากเปล่า โอ๊ยขอตำแหน่ง killer หน่อยฮะ
killer อยู่กับมันอยู่
ขึ้นข้างบนแล้ว
ขึ้นบ้านใหญ่ไปแล้ว
ยังไม่ยังไม่ยังยังยังไม่ถึงเวลาใช่ไหม
เขาเขาไป reload อยู่
ไม่รู้อยู่ไหน
แจมหน้ามึงแตกแน่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาตาดำรอให้เดี๋ยวกูเอาตาดำรอให้แล้วกันนะ
ครับ
กูว่าแล้วหน้ามึงแตกแน่เวน
โอเค
มันมองเห็นกูแล้วแหละ
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตกูแล้วโอ๊ต
เอ้าไม่ใช่หรอมองเห็นแจม
โอ้ยเชี่ยแจม
กด skill check พลาดมันตายเลยป่ะ
โอ้โห
โทษทีโทษที
ไม่รู้
โอ้ยเฮ้ยเจ็ดสองไอ้เหี้ย
โทษทีโทษทีโทษ
ไป
เหี้ย
เจ็ดสองที่
ไปไป
ฆาตกรกากไอ้สัตว์
อะไร
โอ้โห
ฆาตกรมันกากอ่ะ
โอ้ย
เรียบร้อย
ไม่โดน
จะตายแล
เรียบร้อย
้วจะตาย
ใครก็ได้
killer
แล้
เร็วเชียวโอ๊
killer เฝ้าดิรอ
วจะตาย
ตที
อะไรอ่ะ
แล้ว
ได้ก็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 ได้
killer เฝ้าดิรออะไรอ่ะ killer เฝ้าดิ
แจมมาก่อน
กูเทให้เทให้เทให้
ทางออกอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยหลงเอ้า
เทให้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 โอ๊ตโอ๊ตขวาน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 
ระวัง
มันปาไม่โดนหรอกมันกาก
เอ๊ะสวย
จากล้มหนึ่งกลายเป็นล้มสอง
มันต้องเทรดอ่ะมันต้องเทรดอ่ะไม่งั้นโอ๊ตตาย
เฮ้ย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 ตลกตลก
โอ้ยเฮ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 ้ย
อะไร
ตลก
เจ็ดสอง
อ่ะไอ
ตลก
เฮ้ย
อาทิตย์
ตลก
อ่าเรียบร้อย
ตลก
อุ้ย
เรียบร้อย
ตลก
พังพังกูบอกเลยว่าพัง
ตลก
พังจบแล้วจบแล้ววิ่งมาให้ตีฟรีอย่างนี้เรียบร้อย
ตลก
มันเห็นเฉย
มึงไปดู funny moment จากที่ไหนมา
เอ่อ
funny moment rank ยี่สิบเหรอ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 หลุดหลุดหลุดคน
ไม่น่าทันว่ะต้องไปช่วยต้นละ
คน ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
ไม่ทันเลยแจมไม่ทัน
กูมีแทงหลังอ่ะเดี๋ยวกูแทงให้มึงก็ได้นะโอ๊ต
ดึงได้ไหม ดึงได้บ่ดึงได้บ่
มันเอากูแล้วเอาไม่เอากูเหรอเดี๋ยวก่อน
รอมาอุ้มรอมาอุ้มไอ้
ไม่เอาไม่เอา
ไม่อุ้มมันกลับมาเฝ้าต้นก่อน
เฮ้ยมันไม่เอากูมันไม่เอากู
อุ้มทำเหี้ยอะไรต้นจะตายอยู่แล้ว
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตดึงเปล่า
โอ๊ตมันเห็นมึงโอ๊ตมันเห็นมึง
ปล่อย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 
แจมหนึ่งแจมได้หนึ่งแจมได้หนึ่งแจมได้นะ
เอ้ยมันเก็บของอยู่ไป
โอ้ตรงเรือเล็กเรือเล็กเรือเล็กอยู่ตรงเรือเล็กอะไม่ใช่เรือเล็ก
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูแทงให้ไปไปไปเลยไปเลยไปเลย
เจ็บเจ็บของทาง
เรือตรงแจมไม้ตรงแจมที่กูล้มอะ
ทาง ทางสวย
มันตามต้นไปแล้วนะ
เออเออเดี๋ยวกูกูกูฉีกไปแล้วกูฉีกไปแล้ว
เฮ้ยไปช่วยใครก่อนแจมก่อนไปแจมก่อนแล้วกันนะ
ไปก็ได้
คือกูตอนนี้แบบหลอดหลอดเต็มแล้วอะ <laughs> แต่ช่วยแจมก่อนก็ได้นะไม่ให้ถึงสองอะเออ
อ่าระวังทางระวังทางหน้าทันอยู่แจม
เอาเรามาทางเรามาทางโอเคเดี๋ยวกูไปปั่นตอนเครื่องต่อให้
ไอแจมหน้าทัน
เครื่องเครื่องบ้านใหญ่
เออกูปั่นอยู่ปั่นอยู่
อุ้ยบ้านเล็ก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแทงหลัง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 
โอเคโอเค
โอ้
เล่นต่อได้
โอเคโอเค
ยแทงแทงว่าว
โอ้
เล่นต่อได้
ตายนะแทงว่าวตายนะ
โหเครื่องมันใหญ่เป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง
แทงว่าก็ตายไม่เป็นไรไปเลย แทงว่ากูก็ตายง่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 าย
เกินบ้าน
บอกมึงบอก
ง่าย ง่ายสั้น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 แทงว่ากูก็ตาย
โอโต โอโตมาโอโตมา
แต่กูตายเพราะเพื่อนตายเพื่อเพื่อนตายเพื่อเพื่อนตายเพื่อเพื่อน
เข้าเมาส์
มันมันมันมีเอ่อ sloppy butcher ขั้นสูงสุด
ขั้นสูงสุด
ชิน
รู้ได้ไงอะ
ใช่ ชิน sloppy butcher
รู้ได้ไง
มันมากูแล้ว
ก็กูดูตีเสร็จไง
ตอนโดนตีมันก็ขึ้นมาอยู่ไอ้เหี้ย
อ๋อ
มันมากูแล้วกูตายทุกคนได้ไหมไม้ไปไหนหมดวะ
โอ๊ย โอ๊ยอย่า ต้นอยู่ไหน
เหลืออีกสองเครื่องอ่ะ
บ้านเล็กบ้านเล็กต้นอยู่บ้านเล็ก
ต้นอยู่บ้านเล็กเหรอต้นล้มหน้าตู้ได้ไหม
วิ่งไปทันเหรอเจม
กู
ไปเลยไปเลยไปเลย
หลังกู ดูหลังกู ว้าย
เอ้ย
เยี่ยม
ขอโทษ
ต้นต้นต้นไปชั้นสองเลย
ขอโทษขอโทษกูไม่รู้กูขอโทษกูขอโทษโอ้ยเหี้ย
โอ้ยขวานบิน ต้นต้น
มึงปามามึงให้
ผ่านเลยสองคน
ว้าว
โอ้ <laughs> ต้นต้น
เหี้ยอะไรเนี่ย
อยู่ใต้ตีนกูซะด้วยอุ้ยเอาแจมเอาเอาอะไรวะ
บล็อกบล็อกบล็อกต้น
เอาอะไรวะ
ต้นบล็อกต้นต้นบล็อกต้น
มันมันขึ้นมายังอ่ะ
จะรู้ไหมเนี่ย
มันมันเปิดมันเปิดตู้ตรงไหนอ่ะ
มึงไปไหนแล้วอะ
ข้างล่างข้างล่าง
โอเคตกใจกูงง
หลุดไหมต้นต้นหลุดต้นหรือเปล่า
ไม่น่าหลุดหรอก
ดี
ไม่น่าหลุดป่ะ
อุ้ยโอ้โหไม่น่าหลุดโดน
หลุด
เครื่องบนเครื่องบน
เอ้าเอ้าเอ้า
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ต้นหลุดแล้วเหรอ
มาไล่ใคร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 
สวยสวยสวย
อาทิตย์ป่ะ
ไม่ไม่รู้
อะไรมึงไงเหี้ยหลังมึงมึงเห็นมึงมึงเห็นหลังกูไอ้
ไล่กู
ไอ้เหี้ยมึงจะถามที่ใกล้ใครโอ้
เอาแล้ว ตัวนี้ทำไมเขาจะปั่นเฟิน
เอ้า เย็บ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 
อาทิตย์อย่าล่อมาแถวนี้สิ
สวยสวย สวย
ยังจะมาอีกไอ้อาทิตย์
เออ
เอ้า
เป็นอะไรดีบอกว่าอย่าล่อมาก็ยังจะวิ่งมาอีก สามรอบแล้วอาทิตย์เป็นโรคอะไร
ปั่นใหม่ปะตรงนี้ปะ
ก็มึงไม่ไปตรงอื่นนะ
เอ้าก็เครื่องปั่นอยู่นี่
กูกูเอา perk ที่ไม่ได้ใช้มาตัดตู้อะ
โอ
กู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 เอากูเอาตันตู้กับควิกคอยเยตมา
เค
กูเอาตัดตู้มาแต่กูไม่ได้ใช้อะ
อ่ากูกูกู
อ่ะมีใช้ตันตู้ยากไอ้เหี้ย
กูเอายกไม้มา
เออไม่ ด่า
ไป
กูเอวตายมาก
มันมุมมุมวิ่งชนตู้มันไม่ค่อยมีอ่ะ
เออมึงดูแต่ละตู้ที่แม่งอยู่ในบ้านเล็กบ้านใหญ่อะ
โอ๊ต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 เดี๋ยวกูช่วยมึงเอง
ไปช่วยอะไรสองขีดแล้ว
ช่วยเฮียอะไรมันตายแล้ว
อ้าว
ตายแล้วสองเฟสแล้ว
เอาใช่เหรอโอ้ยชิต
มึงดูขีด
ก็ถึงบอกว่าอย่าล่อมาไง มีที่ให้วนตั้งเยอะวนอะไรบ้านใหญ่ฮัลโหล
เหี้ย
วนมารอบแรกบอกแล้วนะว่าวนมารอบแรกบอกแล้วนะว่าอย่าวนไม่วนอีกรอบนึงเฉยเลย
ไม่น่ารู้งาน
ไอ้
โอ้โห
โอ้โห
เฟสสองอ่ะลากทุกอย่างที่ขวางหน้า
ไอโอ๊ตบ้านใหญ่ปั่นจะเสร็จยัง
ที่จะเสร็จอยู่แล้วมัน
แล้วทำ
โอ้
จะเสร็จมาสามรอบแล้วแม่งโดนกระทืบรัวๆเลย
ได้หรอ
โอ้ยอะไรเนี่ย
เออ มันจะเสร็จตั้งแต่ต้นเกมแล้วเป็นเครื่องแรกที่ปั่นเลยเครื่องนั้นน่ะ
มันเฝ้าเครื่องปะวะ
ทำไมมึงเห็นหน้ากู
หนีบ้าหนีบ้าเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูจุดให้
หนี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 
ผมกูเห็นโทเทม ด่านนี้มันมีพ็อปเป็นกระจกมัน <laughs> มันมีพ็อปเป็นกระดูกอ่ะ แปะมันก่อน
อุ้ยโดนได้ไงวะเฮ้ยมันปาข้างหน้าแต่มันโดนข้างหลังมันปาข้างหน้าแต่มันโดนข้างหลังไอ้เจ๊กูขอโทษ
หนีก่อนหนีก่อน ต้น
เอ้า <laughs> ดับเบิลแผลโดนกู้เฉย
อุ้ยท่อเกิดหน้าท่อเกิดหน้าห้องวี
โทษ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 เกิดหน้าห้องมึง
ท่อเกิดหน้าห้องวี
ได้
ฮะห้องวีห้องวีบ้านใหญ่อะนะ
ไว้จำไว้ทุกคนจำไว้
แม่งแม่ง
ท่อเกิดหน้าห้องวี
เอาเครื่องใหม่ไหมพวกมึง
กูปั่นเครื่องข้างบ้านใหญ่อ่ะกูปั่นเครื่องข้างบ้านใหญ่เอ้า
ตรงไหน ตาย
ต้น
ฮิวฮิวลืมกู
เครื่องมันมีแค่บนบ้านใหญ่กับล่างบ้านใหญ่ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยกูล่อให้กูล่อให้เร็ว
ต้นต้นทำนี้ไหมต้นทำนี้ไหมต้น
เออก็นั่นแหละ
ล่อให้ล่อให้ไปเลยไปเลยปั่นเลยไปไป
ไม่ถึงคานถึงไหนอะ
อ่า อ่า
โอ้โหเย้
อ่า
มีกุญแจเปล่ากุญแจกุญแจ
เจ๊จะโพ่
เอ้า ต้นหลุดป่ะน่ะอย่างไกลเลยนะ
ตอนแรกกูได้เสียงง้างขวานอยู่อะเออก็ตอนแรกก็คิดว่ามาไล่แจงไหมกูหันลงไปข้างล่างเอ้าเล็งกูโอเค
เอาเบ้าเอาเบ้าหัวฟ้าเนี่ยเอาเบ้า
กูรอท่อเลย
หัวฟ้า มันน่าจะรู้ตำแหน่ง
แจมกุ้งไปแอบในตู้บ้านใหญ่ก็ได้นะรอที่ตาย
อาทิตย์ความผิดพลาดของมึงกันไป
มันอยู่บ้านใหญ่ใช่ไหม
สองเกมแล้วสองเกมติดแล้วเกมที่สามไม่ไหวแล้วนะเกมที่สามต้องด่าแล้วแหละ
เออกูรู้เลยกูเล่นกากมากเลยอะ เจมเห็นมันเหรอ
ไม่น่าลบเลยเฮ้ยถ้าไม่ลบเล่นเล่นได้ได้เล่นด้วยแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยนี่มันเนียนแล้วน่ะ
มึงเห็นมึงเห็นมัน
กูไม่เนียนเหรอเนี่ย
เนียนมากเลยอะมึงปั่นเสียงปั่นไอสัตว์อาทิตย์ฮัลโหล
เรียบร้อย
เสื้อกู
ไอ้เชี่ยกูยังเนียนกว่าอาทิตย์เลยอ่ะไอ้เชี่ยกูยังเนียนกว่าอาทิตย์เลยอ่ะ
เสียงปั่น
กูบอกเลยนะว่าเสื้อตัวละครกูเนี่ยแม่งอย่างตัดตัดสีไม่ตัดกับยาชิบหายเลย
เสียง กูบอกว่าเสียงกูได้ยินเสียงปั่นเนี่ย
ถ้ากูเนียนเหรอเนี่ยเดี๋ยวก่อน
อาทิตย์ไปปั่นบ้านใหญ่
รู้แล้ววันหนึ่งกูฮิวก่อนเดี๋ยวจะแตก
ไอ้แจม
อ่าฮิวฮิวมันมีมันทำไมคนที่แบบทำเพื่อนแพ้มันมันจะมี perk ช่วยเหลือตัวเองแบบให้คนอื่น
กูก็มีเนี่ยฮิวตัวเองอยู่อะฮิวแม่งจะเสร็จอยู่แล้วอะ
ก็เป็นเป็นเป็นแนวแบบสร้างภาระไงแล้วตัวเองรอด
โอ้ยไม่ทันอะไรอ่ะ
ไอ้ เฮ้ยไอ้แจมท่อ
ไปรอหน้าหลุมไปรอหน้าหลุมแจมไปรอ
ท่อท่อ
ล้ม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 กูรู้กูรู้แต่มันแต่มันล้มตรงไหนวะ
หน้าหลุม
ลงตรงหลุม
มันล้มบ้านใหญ่
ไอ้แจม
มันล้มบ้านใหญ
แจมเฮ้ย่แจมมึงยังมีเวลาแจมมึงยังมีเวลา
เจะปั่นเครื่องต่อก็ได้นะใครจะไปรู้
ปั่นพ่อมึงอะ
เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มีเสาไม่มีเสาให้กูแขวนไม่มีเสาให้กูแขวนหรือเปล่าใช่ไหมเฮ้ย
มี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  เฮ้ยมันหลุดนะ
โอ้ยหลุดไว้ว้าวไปแล้ว
แจมอย่าวิ่งแจมอย่าวิ่ง
แจมแจมอย่าวิ่งแจมรอรอแจมหาท่อแจมรอที่หน้าท่อ
แอบเลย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 
แจมโอดรอหน้าท่อ
แจมกูฉีกมาแล้วแจมกูฉีกมาแล้วอ้าวมันไม่ตามกูเหรอ
ฉีกไปไกลเลยฉีกไปไกลเลยมันตามมันตามมึงอยู่มันตามมึงอยู่ฉีกไปเลย
เอ้า โอเคฉีกอยู่ฉีกอยู่ฉีกอยู่
ไปไปไปล้มที่ไกลๆได้โปรดละขอร้อง
ดูแล้วไปไป
บ้านเล็กบ้านเล็กยืนหน้าเสาเลยมึงยืนหน้าเสารอมาเลย
กูไป
กูไป
เฮ้ยแต่
เปิดกล่อง
ไกลๆ
มันหลุดแล้วแจมมันหลุดแล้วหลุดแล้วแจมมันหลุดแล้วว่ะ
ที่ไหน
กูหลุดแล้วไอ้เหี้ย
แจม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 
รอยรอยเลือด
เฮ้ยเครื่องตรงนี้
รอย
เครื่องตรงนี้ยังไม่ปั่นเอาวะ
ลอยเลียด
รอยเลือด
เฮ้ย
ขอสักทีเลยยัดแม่
เฮ้ยโดดตู้เหรอ
เออแต่
มันหน้ามากมันหน้ามาก
<laughs> เรียบร้อยไอ้แจมบ๊ายบาย
อะไรจะมันหน้าขนาดนั้น มึงตาย
ไม่รอดแล้ว
ตายแน่
ไม่ตาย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 ลบเบอรี่เก้ง
เอาบริเกงเอาบริเกง เอ้าไปไหนวะ เอ้ามันโดดมันโดดเข้าหน้าต่างไป
แจมกูแบบมันอยากต่อไหมหิวไปปั่นได้นะ
ปั่นเฮียปั่นที่อื่นดิปั่น
ไอ้เหี้ย
ไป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 
ปั่นเออนี่ เอ้ยแต่ แต่เครื่องมันอยู่บ้านใหญ่สองเครื่องเลยวะฮัลโหล
ไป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 กูปั่นมันอยากต่อละไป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 
มีเครื่อง
เอ้ยเอาเครื่องนั้นก็ได้นะ
เครื่อง
เออเครื่องนั้นอะ
เออดูละ
เฮ้ยแย่ พี โอจี
โอ้ยเชี่ยติดขอนไม้ติดเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห ไม่ก็ติดรัวๆเลย
แล้วแล้วสรุปมันอยู่ตรงหน้าท่อบ้านใหญ่หน้าหน้าหน้า
ใช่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 ห้องวีเลย
ห้องวีอยู่ไหนวะกูยังไม่เห็นในเกมในห้องวี
ห้อง
อุ้ยเชี่ยแจมโดน
อาทิตย์หาท่อเลย
น่ะข้างหน้ากูวะใช่ไหม
ไปเลยไปเลยไม่ต้องปั่นแล้วไปเลย
ขอร้อง ขอร้อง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 
อาทิตย์ไปเลยไม่ต้องปั่นแล้ว
ใจเย็นใจมัน
ขอร้องขอร้อง
อาทิตย์
ต้องนิ่งใจมันต้องนิ่ง
ขอร้องขอร้องขอร้อง
ไอ้ดิ้งเหี้ยอะไรมันจะตายแล้วนะไอ้แจมอะ
ไม่
ไปแล้วไปเลยเร็ว
ไปไปไป
เรียบร้อย
อยู่ไหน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 
ไป ตรงบันไดห้องวีอ่ะบันไดห้องวีบ้านใหญ่บันไดห้องวีบันไดห้องวีบ้านใหญ่
เนี่ย เนี่ยรอเลย
ว่ามึงหาท่อไม่เจอจนมึงตายนะไอ้สัตว์
ไอ้แจมแขวนแล้วปล่อยเลยนะ
ใช่ปะใช่ปะเจอเจอเจอมันเจออะไรใช่ปะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันปล่อยไม่ได้มันปล่อยไม่ได้
ปล่อยไม่ได้เหรอกด skill check ไง
ไม่ได้มึงต้องปล่อย skill มึงต้องปล่อย skill check เลยมึงต้องปล่อย skill check เลย
แจมก่อน skill check แจม
ปล่อยอยู่ปล่อยอยู่
แล้ว skill check มาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ไม่ skill check มันไอ้เหี้ยมากเลยมึงดูดิมันลดแค่นั้นเอง
อ๋อใช่ โอ้โห
มันลดแค่
โอ้โหแล้วค่อยๆลดด้วย แหม
ชิบหายแล้วแจม ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วอุ้ยสวย
เอ้ยอ๋อตายสวย กดไปโดนสองรอบคือตายเลย
แหม และและคนแบบนี้รอดให้ตายเถอะ
ก่อนต้อง
ไปลงลงลงไปเถอะเร็ว
ตีกูแล้วตีลงหลุมหลุม
ตีตีสักที
เฮ้ยลงดิลงลงลง
เปิดเออ
เอ้ย ลงได้ลงได้ทัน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 
ลงไม่ได้กู
รอด
ลงลงไม่ได้นี่กูไปที่โรงเรียนแล้วเอาเท้า
เดี๋ยว
จุ่มจุ่มจุ่ม
เออกูกับโอ๊ตตายแบบ กล้าหาญ ตายอย่างกล้าหาญ
คน
อืมอืม
เหมือน เหมือนเหมือนเราเหมือนเราเล่นคนลบหนึ่งอะ
อ่า
กูเล่นอย่างกันเป็นไงครับท่านผู้ชมฝีมือการเล่นเดินไปของผมเนี่ยเก่งสุดๆไปเลยได้ใช่ไหมครับ เลิกตอนไหนกันดีวะเอาจริงๆเนี่ยผมเป็น channel สร้างเมื่อสร้างมาเพื่อเล่นเกมเปิดกาชาผมเล่นเกมอะไรพวกนี้ไม่เก่งเลยนะครับทั้งเกมยิงปืนแล้วก็เกมเอาตัวรอดแบบสี่วีหนึ่งอย่างนี้ผมเล่นไม่เก่งเลยนะฮะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นไปผมนี่อย่างลนโลกเหมือนโลกแบบโลกสุดๆไปเลยอ่ะ คือแบบ ผมคิดถูกแล้วจริงๆนะที่สร้างช่องมาเป็นช่องการเปิดกาชาไม่ใช่ช่องเล่นเกมอะไรพวกนี้นะ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นการ suffer ของผมอย่างนี้อีกแล้วก็ก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ